รู้ไหมเอ่ย ที่นี่ที่ไหน ที่เนี่ยนับเป็นสวนดอกไม้ที่สวยที่สุดในประเทศไทย มีทั้งไม้ดอก มีทั้งไม้ใบ อู้หูมันช่างอลังการเหลือเกิน ลำพังพอเพียงอย่างละออฟาร์มน่ะ ทำอย่างเนี้ยยากมาก ก็มาดูเอาไว้เป็นตัวอย่าง เอาเล็กๆน้อยๆของเขา ไปไว้ที่สวนบ้างก็ยังดีนะ ดูไว้เป็นแบบอย่าง ดอกไม้แต่ละดอกอ่ะ แค่เมล็ดพันธุ์ก็ไม่มีที่จะซื้อแล้ว เอาแค่แปลงเดียวเนี่ย คงใช้เงินหลายอยู่นะ เอาแค่แนวคิดของเขาไปใช้บ้างก็พอแล้ว ไม้ดอกไม้ใบเราก็พอมีอยู่บ้าง แค่มี เอามาประดับสวยๆ มันก็คงพอช่วยเหลือได้หรอกนะ เอาแนวคิดเข้าไปใช้ เอาไว้ตกแต่งได้ ประหยัดประหยัดไว้ก่อนในสภาวะแบบนี้ ละออฟาร์ม